หาวแบบอุ้ยจะ
อันนี้คือแม่ร่างแม่ร่างทรงแม่นิดนะคะ
น้ำหูน้ำตาไหล
เมื่อกี้หาวไม่ได้หาวง่วงนอน หาวอยากพูดอยากอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่พอเมื่อกี้มาพูดมาคุยบอกพี่ก็หายไปเลยไอ้หาวนะ
อันนี้คือเอาไอ้
จะฉี่เลย
อันนี้จะชี้จะชี้ให้ดูเพราะว่ามันสูงเนาะจะมองไม่เห็น
ชี้ตรงไหนอะไรเนาะค่ะบัน
เดี๋ยวแป๊บนึง
อยู่กับเม็ดกัดเลยเหรอ
ตรงหินบ่
กับเม็ดกัดเลย
ตรงหินใช่ไหมคะ แสดงว่ามองเห็นตัวเด็ด
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาอยู่กับ
ใช่ไหมคะ
แม่นิดดวงเฮงครับ
อ๋อ มองเห็นตัวเด็ดที่หินนะคะ
ไม่รู้จะมีเซนส์หรืออะไรไม่รู้ครับจู่ๆมันบอกว่า เห็นเลขอืมตอนแรกว่า
หาวมาก่อนเนาะตอนแรกก็หาว
หาวจนแบบ
หาว อืม
น้ำตาไหล
อ่ะ
เดินมาพูดกับพี่โอ้ไม่รู้เป็นไรไม่ได้ง่วงนอน อันนี้
ไม่ได้
อันนี้คือมองเห็นเองบ่
อันนี้มองเห็นเอง นั่งจ้องตั้งนานแล้ว ตอนแรกว่าจะเอ๊ะ มันใช่เลขหรือเปล่าเพราะว่ามองดูตั้งนานแล้ว
ค่ะ
แต่อันนี้ก็ต้องใช้
เป็น ไม่ใช่เป็นรูปูนะ
ต้องใช้วิจารณญาณนะพูดไม่ค่อยถูกเลย
วิจารณญาณในการรับชม
อืม
ต้องใช้
อืม
ต้องใช้วิจารณ์
ต้องใช้วิจารณ์จักรยานปั่นดู
พูดยากนะคะ
อืม
พูดยากเลย
เอฟ ซี อ่าชี้เลยเนาะ
นี่เรา
สิทธิ์
ตรงไหนเนาะ
ชี้เลยเนาะ
เราจะมีในถ้ำหลวงปู่สวงครับ
เห็นตรงไหนเนาะเดี๋ยว
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นเลขห้าเนาะอ่ะอาชี้ตรงนี้ก่อนอันนี้จะเป็นเลขห้าเลขห้ากับเลขสี่เนาะเออเป็นห้ากับสี่
นี่ ไหน
แบบชัดมากชัดจริงๆแต่เลขห้านี่ก็คือแบบว่า จะเป็นเก้าก็ได้หรือเป็นห้าเป็นสี่ก็ได้เนี่ยมันมองยังไงก็เป็น เนี่ย อีกอย่างหนึ่งก็เหมือนเลขเก้าอีกอย่างหนึ่งก็เป็นเลขห้า
ตรงนั้นใช่ไหมคะที่ชี้อืมชัดอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่และอีกอีกอีกตรงเนี้ย
ดำดำ
อันนี้ยิ่งชัดเลย ตรงนี้สี่ห้าสามเนี่ยนี่เลขสี่ตรงนี้อันนี้เป็นเลขห้าอันนี้เป็นเลขสามอย่างใหญ่เลย ข้างล่างนี้
ศูนย์
เป็นเลขเก้าไม่ใช่เลขศูนย์เป็นเลขเก้านี่
เลขเก้า
ชัดมากเลยพอดูพอพูดไปปุ๊บ ไม่หาวแล้ว
สามตัวสองตัวป่ะคะ
อันนี้สามตัวอันนี้สองตัวข้างบน
สามตัวตัวไหนนะคะ
สี่สามห้า
สี่สามห้าสามตัว
สามตัว
สองตัว
สองตัวเป็นตรงนี้มันเป็นเลขห้าเนาะมองไปอีกทีหนึ่งเป็นเลขเก้า
อืม
หรือจะเป็นเก้าสี่หรือห้าสี่ก็ได้ตรงเนี้ย
ค่ะ
ชัดมาก นั่งส่องดูกับพี่อะเมื่อกี้ส่องตั้งนานพากันส่องบอกว่ามันใช่ไหมเนาะ
อืม ไอตอนแรกมองไม่เห็นใช่ไหมคะ
ตอนแรกมองไม่เห็นมาแล้วมองไม่เห็นนี่เพิ่งมองมาเห็นก็เลยนั่งใช่
อืมทีนี้ก็เลยหาวนั่งหาว
นั่งหาวด้วยน้ำตาก็ไหลด้วย ไม่ได้ง่วงนอน
หาวไม่ได้ง่วงนอนแต่ว่าเห็นตัวเด็ดๆนะคะที่เห็น
เห็นตัวเด็ด
พอเห็นแล้วก็หยุดหาวเลย
ใช่ค่ะ
อืม
นะคะทีนี้เนาะ
ได้บอกแล้ว
ไม่ไม่ต้องลงก็
ได้บอกแล้วก็เลยหยุด
ได้ได้บอกแล้วไม่ต้องไม่ต้องลงเพราะว่าปู่ให้แล้ว
อืมเมื่อกี้เหมือนองค์จะลง
เหมือนองค์จะลง
หาววอบวอบ
หาวบอก
มันอง
พอพอเห็นแล้วก็บอกแล้วก็หายแล้วเนาะ
น่ามึงเกิดจะทำกัน
ใช่
หยุดหาวแล้วนะคะ
มุงเย็นด้วย
ใช่ก็หยุด
เอฟ ซีนะ
ยืนทวนทมอ
หาว
ค่ะอันนี้ก็
ไหม
ไหนเป็นเลขอะไรนะเมื่อกี้
ให้เอฟ ซี เนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับชมเป็นเพียงแนวทางนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ห้าหนึ่ง
คะเพราะว่า ที่เห็นนะคะก็มีหลายคนนะคะที่เคย
แล้วก็ห้าสี่เก้า
ข้าง
ได้จากตรงนี้
แล้วก็สี่ห้า
ข้างบนก็มีนะ
มีแผ่นรอง
สาม
นี่
ถ้ามีแผ่นรอง
ข้างข้างบนนี้ตอนที่มาน่ะ เจอไอ้ข้างบนนี้ก่อนไอ้ตอนที่เดินมา
ห้าหนึ่ง
เจอไอ้ตัวนี้ก่อนเป็นห้าหนึ่ง ตอนที่เดินมาจาก
อืม
นู่นเดินขึ้นมาแล้ว เป็นไอ้ตัวนี้
ค่ะ
อันนี้เป็นเลขห้านี่เป็นเลขหนึ่ง
อืม
ห้าสี่เก้า
โอ้เด็กทำจะทำ
ข้างล่างเลขล่างเลขอะไรนะ
เอาเลขตรงปลาแล้วนะ
ห้าสี่เก้าแล้วก็สองเอ่อสี่ห้าสามอีกหนึ่งชุด
นะ
สี่ห้าสาม
สี่ห้าสามอีกชุดหนึ่ง
สี่เก้า ห้าเก้า
บอก
สี่
เก้า
ห้าสาม
เออ
ได้อะไรอีก
ห้าสี่ห้าเก้า
ได้ยัง
เด็กตรองคะเนพัง
ก่อนได้ก่อนเลย
พังเกิด
เนาะ นี่มองยังไงก็ยังอยู่เนาะ
อันนี้ไม่เห็นเป็นเลขหกบอก
ขึ้นหนึ่งทาย
คิดถึงไทยเอ้ย
ขึ้นหนึ่งทายกันเลย
เออเดี๋ยวจะทายแต่ว่ารอไว้ก็ได้ก่อนให้ได้
เป็นโอเค เอ๊ะเดี๋ยวนะโอนมาสิเจีย
โอเคโอเค โอเคจบสันกิ
อันนี้อะไรพวกนี้
ตั้งหลักแล้วไม่ได้มาเจอว่า
เดี๋ยวเย็นเดินมา
เดี๋ยวนะยังเป็นยังไง
นี่เลย
นี่เมื่อยังปรับได้มาถ่ายถ่ายเล็กได้มาชุดเตียนี่ นี่เล็กนี่เล็กบัญญัตินี่ในโทรศัพท์เด็กไงไงเตรียมเด็กหนึ่งโทรศัพท์ปณิธามันจองเยอะเจตเล็กโอ้ยใส่เจตเล็กอีก
อืม
เอาอยู่ติ้ง
ที่วันที่ฝันเห็นผู้หญิง
ชัดไหม
มานอนตรงนี้นะ
บอก
อืม
มานอนตรงนี้นะที่เก็บมุ้งออกอ่ะ
อืม
บอก
มานอนข้างบนเออที่ฝันวันนั้นอ่ะ
อืม
เดี๋ยวพูดก่อนนะให้จบคลิปก่อน
อ่ะ
เลขที่ไม่ได้เห็นเนาะ
เมื่อกี้ยังไม่จบ
อันนี้เขียนให้ชัดๆเนาะไม่นิดเนาะ
เซน อันนี้เขียนให้ชัดๆเนาะอันนี้
ห้าหนึ่งสี่ห้าสาม
อ่ะสรุปครับนี่
สุห้าห้าล้วน
ห้าสี่ห้าเก้าใช่ไหมคะน่ะ
จ้ะ
ที่มองเลข
ที่มองเห็น
ที่เห็นเนาะเมื่อกี้เนาะ
จ้ะ
นี่ครับสรุปตัวเลขที่เห็นกับฝาผนังครับ จะเป็นห้าหนึ่งสี่ห้าสามห้าสี่ ห้าเก้าครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุมทรัพย์พญานาคทีวีสารในเพจคุมทรัพย์พญานาคนิด
อืม
แม่นิดดวงเฮงนะครับมาที่ถ้ำครั้งแรก ที่เรียกว่าจะพา
อืม
เข้าทรงเอาแม่ตะเคียนนะครับแม่ตะเคียนกลายเป็นอย่างนี้แต่ว่า
บะทรง
อยู่ๆก็ หาวหาวมันจะง่วงนอนแต่ไม่ได้ง่วงนอน แต่มองไปเห็นเลขแล้วนะครับ พอบอกเลขเสร็จแล้วรู้สึกว่าหายนะครับหายหาวง่วงนอนครับ เดี๋ยวเราไปดูแม่นิดก่อนครับ แม่นิดยืนตรงคีย์เลขหน่อย ถือไม้เลยอ่ะ
อ่ะ ไม่เลย
อ่ะสวัสดีครับแม่นิดดวงเฮงนะครับ
สวัสดีค่ะ
เห็นเมื่อกี้นี้ว่าจะเข้าพาเข้าทรงดูแม่ตะเคียนแล้วเป็นยังไงหาวมากเลย
ใช่ หาวหาวแบบโอ้หาวหาวน้ำตูหูน้ำตาไหลเลยตอน พออีกสักพักหนึ่ง